สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาจัด ranking ของเกม Warlord Legends นะผมเผ่าธรรมดานะผม ก่อนจะจัด ranking เนี่ยผมก็จะพูดก่อนว่า มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคิดต่างก็มา ถกเถียงกันได้นะผมว่าอะไรไม่ใช่หรือคิดต่างไงนะผมมาคุยกันได้นะผม เปิดรับนะผม แล้วก็ คือการจัด rank ครั้งนี้ผมก็จะเอาดันด่านเป็นหลักนะผม แล้วก็จริงๆแล้ว ฮีโร่ทุกตัวในเกมนี้ครับผมมันมีเอกลักษณ์ของมันเองนะผม คือบางคอนเทนต์เนี่ยอาจจะเก่งมากๆนะผมอีกคอนเทนต์อาจจะไม่เก่งเลยนะผม แต่ผมก็จะเน้นเป็นดันด่านเป็นหลักนะผม แล้วก็ฮีโร่ที่สามารถที่จะทำได้หลายๆคอนเทนต์เนี่ย rank มันก็จะสูงขึ้นนะผม ตาม ความสามารถของมันนะผม แต่ก็จะดันด่านเป็นหลักนะผม โอเคผมก็มาเริ่มกันเลยครับผม ก็เริ่มตัวแรกนะผมฮามากินะผม Double S นะผม ตัวนี้เก่งยังไงนะผม skill มู มีดึงเข้ามาในวงนะผม2ตัวนะผม skill เป็นวงกว้างแล้วก็แรง แล้วก็มีอมตะนะผม ครบเครื่องนะผม ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรครบเครื่องกว่านี้โผล่มาอีกหรือเปล่านะผม แล้วก็ มีคอนเทนต์หนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันไม่เก่งนะผมคือคอนเทนต์ตีบอสนะผม คือตีบอสเนี่ยทามากิแล้วอ่ะจริงๆแล้วทามากิมันเก่งนะผมแรงนะผมน้องๆเซเลียนะผม แต่จะเบากว่าเซเลียนะผมแต่ถือว่าแรงนะผมว่าแรงแรงกว่า Ranger หลายๆตัวนะผม แต่ที่มันเบาเนี่ยอาจจะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยยืมมากิของเพื่อนๆอีกทีมานะผมเวลาเรามีมากิ2ตัวในทีมเนี่ย ไอ้ skill วางบ่อผมมันออกแค่1ตัวนะผมมันทับกันนะ ทีเนี้ยเราแก้ปัญหาโดยการที่ว่าเราไม่ต้องไปยืมมากิมานะผมเราไปยืมตัวอื่นมาดีกว่านะผม แล้วให้มากิเราเนี่ย มีตัวเดียวในทีมนะผม มันก็จะทำให้ damage มากิเราเพิ่มขึ้นมากๆนะผมเวลามี2ตัวเนี่ยอีกตัวหนึ่งมันไม่ออกผลนะผมแสดงว่า เหมือนไอ้มากิ1ตัวของเราเนี่ย skill มันหายไป skill หนึ่งนะผม ซึ่งมีผลมากๆนะผม เก่งนะผมเก่งมากๆแนะนำให้ทำ2 3 4ตัวนะผม คือน้องเก่งมากๆสามารถ ใช้ทุกคอนเทนต์นะผม Guild War PVP ได้หมดนะผมแต่ข้อเสียของมากิอย่างหนึ่งก็คือถ้าเทียบกับแสงมืดนะที่ผมคิดว่า ถ้าเทียบแสงมืดเนี่ย นักเวทเนี่ยตัวที่เก่งกว่าถ้านับแค่ Guild War กับ PVP เนี่ยผมคิดว่ามีแค่นักเวทสายฟ้าผม เฮอร์ซีอุสหรือสักอย่างผมจำไม่ได้ละ ไอตัวนั้นมันเก่งกว่านะผมแต่ว่าถ้ามองถึงคอนเทนต์ดันด่าน ตะลุยหอคอยเนี่ยผมคิดว่ามากิเก่งกว่านะผมเพราะว่า มากิมัน skill เรื่อยๆนะผมแต่ตัวไอตัวนั้นมันมาถึงมันเป้งเดียวนี่หายหมดทีมนะผมแต่พอมาโดนมอนที่ เวลเยอะกว่าเยอะๆเนี่ยมันไม่ตายนะผม มากิก็ถือว่าเป็น mage ที่ ใกล้เคียงกับแสงมืดมากๆนะผม แต่ว่าข้อถ้าเทียบกับแสงมืดที่มันเทียบไม่ได้จริงก็คือ การดันหอคอยประจำเผ่านะผม มากิมันได้แค่เผ่ามืดเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้าเราทำลาเมียมาเนี่ย มันแบกได้ทุกคอนเทนต์นะผม คือจะเผ่าไหนก็แบกได้หรือเซลเลียนะผมมันได้ทุกเผ่านะผม มันตามไปแพ้มันแบกได้หมดนะผม ผมก็เลยคิดว่าแรกๆจะทำสัก2ตัวก่อนนะผม ถ้าเราตัวไหนเราทำ2ตัวแล้ว เราผ่านด่านแล้วมันตันแล้วเราอาจจะ ไปทำฮีโร่อื่นดีกว่านะผม ที่ไป ประจำเผ่านะผม หรือฮีโร่ตีบอสนะผม คือมันไม่ได้แค่ดันด่านอย่างเดียวเกมนี้นะผม มันมีหลายคอนเทนต์นะผม ก็แต่แนะนำว่าถ้า late game แล้วอยากจะไปด่านสูงๆเนี่ย หรือไป PVP เนี่ย มากิเนี่ยทำไปเลยครับ 3-4 ตัวครับผมทำไปนะผม มันดีนะผม ส่วนต่อมานะผม ลูเซียนะผม ลูเซียเนี่ย ผมให้ A นะผม คือความเก่งของลูเซียเนี่ย ตีบอสเก่งอยู่แล้วนะผม แต่คือดันด่านบางด่านก็สามารถเอาลูเซียมาใช้ได้นะผม มันมี heal นิดหน่อย แล้วก็มีแปะตาสัญลักษณ์อ่อนแอนะผม เวลาเราไม่มีเหมือนแทงมันเก่งมากๆเนี่ย เราเอาไม่ลงเนี่ย ลูเซียก็จะมาช่วยทำให้อ่อนแอนะผม แล้วก็เวลาเราไม่มี ไดอาน่ามาใบ้เนี่ย มันฆ่ายากนะผม มันอึดเนาะ อึดแบบอึดเวอร์นะผม แต่ว่า โต คือน้องแรกๆเนี่ย น้องอาจจะไม่ต้องดาวทองนะผมทำมาสัก 3-4 ดาวมาตีบอสก่อนก็ได้นะผม ถ้าใครทำดาวทองได้สัก 4-5 ตัวแล้ว อยากทำทีมตีบอสตัวนี้ก็ สำคัญนะผมสำคัญที่สุดแล้วนะผม ในทีมตีบอสที่มาทำง่ายแล้วก็ทำได้แรกอย่าไปกินมันนะ ตัวดีนะผม ส่วนต่อมานะผมนอตันนะผมนอตันนี่ผมให้ เป็นอาหารนะผมไม่เก่งนะผม เบลเซบัฟนะผมให้ฟรีนะ คือน้องเบลเนี่ย damage พึ่งพาได้นะผม skill หมู่แรงนะผม แต่ข้อเสียคือมันแทงไม่ได้นะผมพอ มันแทงไม่ได้เนี่ย คือพอ assassin ที่มันแทงไม่ได้เนี่ย มันเล่นยากนะผม คือเล่นยากตรงที่ว่า คือ assassin ที่ดีเนี่ย damage ต้องจัดจ้านนะผม แล้วก็แทงได้นะผมอย่างลาเมียนะผม แต่ว่า พอมันแทงไม่ได้เนี่ย มันก็ คือจะบอกเกมเนี้ยครับแทงมันไม่มีแทงตัวไหนยืนได้ตลอดไปนะผม assassin เนี่ยก็จะมาช่วยเรื่องนี้นะผม พอมันแทงไม่ได้แล้วเนี่ย มันก็ผ่านด่านไม่ได้นะผม แต่ว่าถ้าจะแค่พึ่ง damage ของน้องเนี่ยคิดว่าพึ่งพาได้นะผม ถ้าทำดาวสูงๆแล้วก็ อัพ อาวุธพิเศษสัก10เนี่ย ผมคิดว่า damage พึ่งพาได้นะผม แต่คิดว่าตัวอื่นดีกว่าเนาะทำตัวอื่นดีกว่านะผม มันไม่ได้เก่งหาที่ต้องไปทำนะผมเขามืดมีตัวต้องทำเยอะแยะนะผมและถ้าทำน้องเวลซบับทำมากี่ดีกว่านะผมความรู้สึกผมนะ ส่วนต่อมานะผม น้องแมงมุมนะผม ให้ A นะผม บางด่านผ่านได้นะผม โดยใช้น้องแมงมุม บางด่านจริงๆนะผมไม่ได้ทุกด่าน แล้วก็ คอนเทนต์ PVP Guild War เนี่ยผมขึ้นนี่เลยนะผมแต่ว่า เรา มองภาพรวมแล้วเนี่ยอยู่ใน A นะผมบางด่านกับGuild War นี่คิดว่าเก่งที่สุดในเผ่าธรรมดานะผมหมายถึงว่า Assassin นะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผมคิดว่าแมงมุมเก่งสุดแล้วนะผม ส่วนต่อมานะผม น้องบรูคนะครับบรูคเนี่ย คือผมคิดว่าอยู่ A ปลายๆนะผม อันนี้คือพูดถึงคอนเทนต์ Guild War เนี่ยค่อนข้างเก่งนะผม แล้วก็ลุยด่านเนี่ย หลายๆคนคิดว่ามันไม่เก่งนะผมเพราะอาจจะโชคร้ายนะผมมันไม่ใบ้นะมันจริงๆมันใบ้หมู่นะแต่ว่ามันมีโอกาสแค่ 75% นะผม ถ้าอยากให้มันเก่งก็กดบ่อยๆนะผมกดจนกว่ามันจะใบ้ทุกตัวครับผมเอามาคอนโดเอา combo กับดาร์บี้นะผมใบ้5ตัวนะผม skill ออกเรื่อยๆนะผมฆ่าได้ก็ skill ออกได้นะผม คือถ้า ก่อน content ด่าน51นะผมคิดว่าผมให้ S เลยซ้ำนะผมแต่ว่าพอมาหลังด่านพวกเนี้ย บุ๊กมันไม่สามารถฆ่าได้นะผมมัน ฆ่ายากนะผม คือมัน ฆ่ายากก็เลยคิดว่าหลัง51เนี่ยมันก็ drop ลงนะผมเราต้องไปพึ่งแสงมืดมากขึ้นนะผม ส่วนต่อมานะผมไดอาน่าผม S นะผม ฮิวหมู่ แล้วก็มีชุบชีวิตนะผม แทงได้นะผมแทงพอได้ผมไม่ถึงกับแทงได้ขนาดนั้นแต่ก็ไม่ ก็อึดนะผมอึดระดับหนึ่งเลย มีชุบชีวิตนะผมฮิวแรงนะผม ทำง่าย นะผมแนะนำนะผมแรกๆทำได้นะผม แต่ทำไดอาน่าก่อนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยตามคิวนะผม ส่วนต่อมานะผมเซตนะผมเซตนี่อาหารนะผม ไดอาน่าเนี่ย ทำก่อนมาร์กาเร็ตนะผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไดอาน่าไม่ต้องขึ้นดาวทองก็ได้นะผมคิดว่า ไปทำบุ๊กดีกว่านะผมความรู้สึกผมนะแรกๆถ้าดันด่านนะผมเพราะว่าอะไรนะผม เพราะว่า บุ๊กเนี่ยมันใบหมู่นะผม แล้วก็ damage ขึ้นอย่างตัวคือมันโดนเป็นวงเนี่ยมันแรงกว่าไดอาน่าเยอะนะผม แล้วก็แต่ข้อดีของไดอาน่าที่บุ๊กที่เก่งกว่าบุ๊กเนี่ยเพราะว่า พอถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราไม่สามารถฆ่าคือตัวปัญหาของเกมนี้คือแคทเธอรีนนะผมแคทเธอรีนในด่านมันเก่งมากนะผมหรือว่าตัวที่ เป็นเอเล็กอย่างเงี้ย มันต้องการ ตัวใบนะผมซึ่งไดอาน่ามันใบถี่กว่าบุ๊กเยอะนะผม หลังๆก็ยังใช้ได้ผมแต่อาจจะเป็น support นะผมเพราะว่ามัน skill damage มันเบานะผมเบากว่าบุ๊กเยอะนะผม แต่ข้อดีมันคือมันใบรัวๆนะผมมัน ความเก่งของมันก็คือใบแล้วก็ลดพลังงานนะผมแค่นี้นะผม แต่ก็ ยังสำคัญนะผม ทำไว้เอามาใบก็ยังดีนะผมถ้าเราคิดว่าพึ่ง damage มันไม่ได้ก็เอามาใบก็พอนะผม ถึงจุดหนึ่ง damage มันพึ่งพาไม่ได้นะผมไดอาน่า ส่วนต่อมานะผม เอโตน้องอาซิดนะผมอาซิดเนี่ย ผมให้ A นะผม คิดว่า คล้ายๆกับมิเคล่านะผมแต่ว่าข้อดีของน้องอาซิดที่ดีมิเคล่าคือมันยืนตรงไหนก็ได้นะผมมิเคล่าเราต้องไปยืนใกล้ๆนะผมแต่อาซิดเนี่ยเรายืนตรงไหนมันก็แชร์ damage ด้วยกันนะผมแต่ข้อเสียคือมัน heal ไม่แรงขนาดนั้นนะผม แล้วก็คิดว่ามิเคล่าเก่งกว่า แต่ก่อนอาจจะเป็น S เล่นซ้ำความรู้สึกผมนะผมแต่ว่าพอ มีมิเคล่าก็ drop ลงมานะผมแต่ว่ามันใช้ผ่านด่านหอคอยได้นะผมแล้วก็ผ่านด่านธรรมดาก็ใช้ได้นะผมถือว่าเก่งนะผมแต่ว่า ทำตอน late game ก็ไม่สายนะผมตัวนี้นะผมไปทำตัวอื่นดีกว่าเนาะ กระดูกนะผมให้ S นะผม 100% นะผม กลางเกมผมว่าเก่งสุดแล้วนะผม ต้นเกมอาจจะเป็น สิงโตมาก่อนเนาะ ตัวนี้นะผมให้เป็นอาหารนะความรู้สึกผมนะมันไม่เก่งครับคือความเก่งของมันคือ skill ออกไวนะผม แต่ว่าออกไวแล้วยังไงคือมันแทงไม่ได้ผมอย่างที่บอกมันแทงไม่ได้ผมแล้ว skill มันก็หนึ่งตัวอย่างน้องเบลสบับเนี่ยขึ้นมา C เพราะว่า skill มันหมู่เนาะ แล้วก็แต่ไอตัวเนี้ย น้องแวมไพร์อ่ะน้องบอลลี่เนี่ย skill มันตัวเดียวครับผมแล้วมันก็ไม่แรงนะผมต่อให้ออก skill ไวแล้วยังไงอะผมมันไม่ตายนะผมมันกลายเป็นเพิ่มพลังงานให้เขานะผมแล้วมันก็ไม่มี skill มาตามนะผมมันไม่เก่งขนาดนั้นมีแค่ดูดเลือดนะผมดูดเลือดมันไม่พอเนาะ ส่วนต่อมานะผมน้องมิเคล่านะผม double S นะผม ทำซ้ำได้ซ้ำนะผมเก่งเก่งเวอร์นะผมมีทุกอย่างนะผมมี share damage มี heal มี buff ทำให้เพื่อนอึดขึ้นนะผมทำให้เพื่อน damage แรงขึ้นนะผม แล้วก็ ทำให้เพื่อน skill ออกไวขึ้นนะผมครบเครื่องนะผม ต่อมานะผมน้องนาริซ่านะผมให้ B แล้วกันนะ คือน้องเนี่ย เก่งนะผมในเผ่า แต่ว่าผมว่าก็เหมือนสตีฟอัปเกรดอะผมมัน skill ไม่หมู่เนาะ ยืนได้นะผมแต่ว่า ก็ skill มันได้แค่ตัวเดียว skill มันไม่หมู่ครับแต่แรงนะแรงแรง ก็เล่นถ้ามาเยอะก็ปั้นได้แต่ผมคิดว่าเอาไปปั้นมิเคล่าดีกว่าไปปั้นมิเคล่าไปปั้นเอริกดีกว่านะผม หรือไปปั้นลุงดีกว่านะผมลุงตัวรักผมนะผมอวยไว้ก่อนเลย ส่วนต่อมานะผม น้อง สายฟ้านะผมน้องออสผมให้ A แล้วกันนะผมมันมี stun เนาะมี stun มี stun แล้วก็ damage ค่อนข้างพึ่งพาได้นะ แต่คืออย่างที่ผมพูดเลยว่าทุกเกมผมเวลาตัวที่มี stun เนี่ยมันเก่งนะผม แล้วก็ skill มันหมู่เนาะ ตัวนี้นะผม น้อง มิวตันนะผมให้ B แล้วกันเนาะ คือมิวตันตีบอสเก่งนะผมแต่พอ content อื่นมันทำอะไรไม่ได้นะผมมันอ่อนนะผมแล้วก็ late game มาก็ ไม่ได้ ตัวอื่นแทนได้ผมสุดท้ายเราต้องใช้คูลอยในการตีบอสอยู่ดีนะผมทำสถานะนะผมมิวตันก็ ไม่ได้เก่งขนาดนะผม ส่วนต่อมานะผม น้อง จีเซล่านะผมน้องจีซ่าผมให้ C นะ คือน้องเนี่ย Guild War ก็เล่นได้นะผมแต่ content อื่นเล่นไม่ได้เลยนะผม Guild War PvP เขาเล่นได้นะผมแต่คนอื่นเล่นไม่ได้นะผม มันเบานะผมไปเพิ่มพลังงานให้เขาเล่นแทนที่จะ ได้ ฆ่านะผมโดนเขาฆ่าแทนนะผม ส่วนต่อมานะผม น้องกิกรอของเรา นะผม ให้ A นะผม เล่นคอนเทนต์ ระดับสูงได้นะผมเขาเรียกว่าออกประจำไอหอประจำเผ่าได้ แล้วก็ผ่านด่านก็เล่นได้นะผม มันคือเกมนี้สำคัญคือ stun กับให้พลังงานนะผม ซึ่งกิกรเนี่ยมันมีสุ่มให้พลังงานเนาะ ซึ่งดีนะผมดีดีดี แล้วก็มีฮิวด้วยนะผม แทงได้ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้อึดขนาดนั้น ส่วนต่อมานะผม น้องวาก้านะวาก้านะผมให้ C แล้วกันนะผม คือน้องเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบฮิวได้แค่ตึงตัวนะผม แล้วก็ มันมีโล่แล้วก็มี ฟื้นฟูพลังงานนะผม แต่ว่าผมคิดว่าตัวอื่นดีกว่านะผมว่าไปเล่น ตัวอื่นดีกว่านะผม <laughs> คือไปเล่นมิเคล่าดีกว่า ถ้าจะเอาพลังงานหรือจะเอาเลือดเนี่ยไปทำมิเคล่าอีกตัวดีกว่านะผม เขาคือผมนะ ลุงนะผมให้ A นะผม ลุงเก่งยังไงนะผมคิดว่าหลายคนโอ้โหมันไม่เก่งหาหรอกอะไรเงี้ย นะผมไปทำตัวอื่นดีกว่า สำหรับผมผมคิดว่าลุงก็เป็นตัว damage ที่ แรงมากๆนะผมคิดว่า ถ้าตะลุยด่านผมให้ ลุง number two นะผมรองจากน้องลิเลียนะผม ความเก่งของลุงเนี่ย คือมันมี mini stun นะผม แล้วก็มี skill support ที่ลด damage ฝ่ายตรงข้ามนะผม แล้วก็ ลดถึง 30% นะผมทำให้แทงเรายืนเยอะได้นานขึ้นนะผม แล้วก็ ความเก่งของที่สองของลุงคือ ลุงเนี่ย สามารถที่จะ ยิงเนี่ย ถ้าโดนแหละคือปกติไดอาน่าเนี่ย มันยิง damage มัน fix นะผมสมมติว่ายิงสมมติว่า1 ล้านนะผม damage มันก็1 ล้านนะผม แต่ถ้าลุงเนี่ยเรายืนดีๆเนี่ยเรายิงโดนสัก3ตัวเนี่ย สมมติว่า damage ล้านหนึ่งเนี่ยถ้า3ตัวว่า3 ล้านนะผม แล้วก็ลด damage 3ตัวด้วย3ตัว คือถ้าสมมติว่าเรายิงโดน5ตัวเนี่ย damage ก็5 ล้านนะผม มันเก่งตรงนี้แหละนะผม แล้วมันถ้ายิ่งมันเรายืนไล่ดีเนี่ย มันสามารถปิดเกมได้แล้วผม แล้วก็มี stun มี support นะผม ผมว่าค่อนข้างดีนะผม ทำได้ทำนะผมลุง แต่ไม่จำเป็นถึงขนาดต้องแบบโอ๊ยไปเลือกตัวมานะผมคิดว่าถ้าเลือกตัวไปเลือกมิเคล่าดีกว่านะผม ถ้าทำมิเคล่าเสร็จก็ไปทำ น้อง เอริกดีกว่านะผม แต่ว่าถ้ามาครบก็จัดได้นะผม แล้วก็น้องต่อมานะผม น้อง เลนี่นะผม B นะผม ตีบอสนะผมอยากเก่งนะผม แต่ว่า ก็กลางๆนะผม แต่ว่าดันด่านมันก็ damage มันก็พึ่งพาได้ผม แต่ว่า มันไม่มี stun นะผม แล้วก็ คิดว่า ลุงดีกว่านะผม มันไม่ skill support นะลุงมันมี support นะผม มีอันนี้มันเก่งแค่ตัวเดียวนะผม แล้วก็ หลังๆมันแรงค่ะ แล้วก็ทำให้ไปมาทำให้แบบว่าศัตรูได้พลังงานเยอะขึ้นด้วยซ้ำนะผม โชตะนะผม โชตะผมให้นี่แล้วกันนะผม มันอย่างน้อยก็มี stun นะเนาะ แต่ว่ากินได้ก็กินเข้าไปเถอะครับ มันไม่เก่งขนาดนั้นนะผม ผมกินหมดนะ ตัวล่างๆกินหมดเลย ไอ้ลุงผมก็กินไปบ้างนะผม <laughs> เพราะว่า ก็ยังไม่ทำครับตอนแรก แต่คิดว่าถ้าวันหนึ่งทำจริงๆเอาพวกนี้จริงๆแล้วอ่ะ เก็บไว้ก็ได้นะผมแต่ผมคิดว่าถ้าเราอยากจะดันตัวอื่นขึ้นมาก่อนก็กินได้นะผม แต่คิดว่าถ้าตัวที่คนทำตัวแรกผมคิดตัวนี้เนาะน้องลุงเนี่ยมาทำมาตีบอสนะผมอาริซ่าก็ทำได้ผมเอามาลุยหอคอยแต่คิดว่าหอคอย ตัวอื่นดีกว่านะผมตัวนี้อาหารนะเอริกนะผมให้ S นะผมแต่ก่อนผมก็คิดว่าเป็น A นะผมแต่ว่าพอมาเป็นมีอาวุธพิเศษแล้วเนี่ย แต่ก่อนมันเวลามันยกโล่เนี่ยมันจะมี skill หนึ่งเนี่ยถ้าต่ำกว่า HP เนี่ยต่ำกว่า 50% เนี่ยมันจะยกโล่เนาะแต่ทีนี้เวลายกโล่มันไม่เพิ่ม mana นะผม ซึ่งทำให้ตัวมันกากนะผมแต่พอมา มันมี skill พิเศษขึ้นมาเนี่ยมันเพิ่ม mana ได้นะผม มันก็เก่งมากๆนะผม แต่ข้อเสียมันคือมันไม่มี damage นะผมแต่ว่าข้อดีมันคือมันไม่ใช่แทงเดียวมันเป็น support ได้นะผม มันสามารถทำให้ทำโล่เนี่ย โล่5ตัวนะผม แล้ว 30% ของ HP นะผมซึ่งโหดมากๆนะผมโอ้โหแบบสุดๆนะผม ถ้ายืนกับมิเคล่านี่คือเทพนะผมเอา2ตัวนี้ไปตะลุยหอคอยแล้วก็เอาแสงมืดเป็น damage นะผมผ่านสบายๆนะผม ตัวต่อมานะผม น้องอาร่า ไอร่านะผมไอร่า น้องไอร่าเนี่ย อาหารนะผม มี stun ก็จริงแต่ว่ามันอ่อนนะผมลิเลียนะผม IS นะผม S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  เลยนะผม แรกๆนะผม น้องๆกับน้องๆมากี่นะผมตะลุยด่านโคตรเก่งนะผมความเก่งของน้องคือ หลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือ เวลาน้อง skill โดน4ตัวเนี่ยพลังน้องพลังงานน้องเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา200หน่วยนะผม ก็เหมือนมี rune เก็บ rune หลอกลวงครับผมแล้วถ้ายิ่งใส่ rune หลอกลวงอีกก็เพิ่มอีก200นะผม200ซึ่ง ถ้ารวมกับมิเคล่าเนี่ย ผมเคยเจอเห็นคลิปคนหนึ่งเนี่ยมันเอามิเคล่ามายืนกับ น้องลิเลียแล้วก็ใส่ rune หลอกลวงนะผม มาถึงมันปาหนึ่งรอบนะผมสักพักนึงก็ปาอีกรอบนึงฟึบ แล้วมันฆ่าได้เพิ่มอีก200เพิ่มอีก200เป็น600ปาอีกรอบนึงฟึบโอ้โหแป๊บเดียวนะผมหายหมดทีมนะผม น้องเลยโหดมากๆแต่คือเงื่อนไขคือน้องต้องโดน skill เนี่ยต้องโดน4ตัวนะผมขึ้นไปนะผมซึ่งค่อนข้างยากไหมคือถ้า PVP เนี่ยยากนะผมแต่พอด่านเนี่ย มันมีหลายๆด่านที่มันยืนเรียงกันเป็นตับนะผมปาโดน5ตัวยังได้สบายๆนะผม น้องก็เลยเป็น คิดว่าถ้าตะลุยด่านอย่างเดียวเนี่ยผมให้ S S เลยนะผมในคอนเทนต์แรกๆนะผม แต่พอหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งขนาดเพราะว่าเราต้องการตัวที่มี stun นะผม แต่ถ้าก่อน51เนี่ยผมคิดว่าให้ S นะผมเก่งมากๆนะผม คุณลอยผมให้ A เนาะ ครูลอยเล่น content ตีบอสเก่งสุดแล้วนะผมในเกมนี้ไม่มีเก่งกว่าครูลอยแล้วผม ตัวลุยด่านได้บางด่านนะผม ถ้าเราแบบเอาแทงไม่ลงเนี่ยเราเอาครูลอยมาเล่นได้นะผม แต่ว่า ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะผมได้แค่บางด่านจริงๆแล้วก็ PP ก็ Guild War ก็พอเล่นได้นะผมถ้าวางดีๆนะผมเพราะว่ามันยิ่งตียิ่งแรงเนาะ ส่วนต่อมานะผมเงือกนะผมให้ C นะผมคือน้องมี skill ที่ทำ มี skill แรก skill ulti มันเนี่ย สามารถที่จะพัด ศัตรูเนี่ย ไปสุดขอบ map นะผมมันทำให้ เปลี่ยน position นะผมแต่ว่าข้อดีของน้องเนี่ยถ้าน้องออก skill ได้เนี่ย assassin ถ้าน้องออก skill ตอนที่ assassin มาล้วงได้เนี่ย มันก็ผลัก assassin ออกไปนะผมถ้าสูงสุดเนี่ย4 วินะผมซึ่งมันนานนะผมแล้วถ้า combo กับมากีได้เนี่ยก็เก่งนะผมแต่ว่า ทำตัวอื่นดีกว่านะผมแต่ถ้าเหลือๆแล้วก็สามารถ ทำมาลอง combo ได้แต่ผมก็ยังไม่เคยทำ combo นะผมบอกไว้ก่อนแต่คิดว่า combo ด้วยกันได้นะผม หมีนะผมอาหารนะผม น้องเก่ง ไหมไม่เก่งแล้วกัน <laughs> แต่ว่าเล่นถ้าเอามาขำๆถ้าลองเอามาเล่นก็ได้ผมเอาหมี มิเคล่าแล้วก็ อาจารย์ฟอร์เด้นะผม ลองเล่นได้นะผมแต่ว่า ทำตัวอื่นดีกว่านะผม เทเลนนะผม S นะผม น้องลาเมียวนะผม ยังเก่งเหมือนเดิมนะผมแทงได้นะผม damage พึ่งพาได้แรกๆนะผมแรกๆหลังๆก็ กลางๆนะผมแต่ PP ก็Guild War เล่นได้นะผม แล้วก็ แทงได้ damage พึ่งพาได้นะผม หลังๆก็เอามาแทงอย่างเดียวนะผมแต่ มองว่ายังเก่งอยู่นะยังสำคัญอยู่ต่อทีม เจ้าชายผมให้ C แล้วกันนะผม คือเจ้าชายเนี่ยมันมี skill ล็อกขานะผม แล้วก็ คือจริงๆถ้า up ถึงเวล20เนี่ย ผมว่าเก่งนะอาจจะขึ้นมาเป็น B นะผม แต่ว่า มันเปลืองนะผม ถ้าไปถึง20มันโอกาสแค่ 75% เนาะถ้า up ถึงไอเอาเวลถึงเวล10ซึ่ง ทำตัวอื่นดีกว่านะผมตัวอื่นเก่งกว่าเยอะนะ ส่วนต่อมาตัวนี้นะผม น้องพรีโมนะผมพรีโม PP ค่อนข้างที่ Guild War ค่อนข้างที่จะ ป่วนปั่นป่วนนะผมแต่คอนเทนต์อื่นก็เอาไปเก็บนะผม แค่นั้นเอง น้องอาจารย์พอเดย์นะผมให้ S นะผมจริงๆพอเดย์ทำมาไม่ต้องทองก็ได้นะผมเอาเท่าที่มีครับผม มันตีบอสเก่งนะผมผ่านด่านได้ผ่านหอคอยก็ได้นะผมจริงๆมันเป็นเวทก็จริงแต่จริงๆมันเป็น sup นะผม มี skill มีลดเกราะนะผม ทำให้ ศัตรูโจมตีเบาลงนะผม แล้วก็ คือมี stun ด้วยนะผมครบเครื่องนะผม เก่งนะผมเก่งมากๆฟอนเด้ที่ตัวแบกของทีมผมรองจากมากิ เทเลเนอร์หลายตัวอยู่แต่ว่าคือสำคัญนะผมสำคัญมากๆนะผมตีบอสด้วยนะผมสุดยอดนะผมตัวนี้แนะนำเลยนะผมไม่ต้องทองก็ได้นะผมเก่งนะผม ส่วนต่อมานะผม อาหารครับผม คือตัวเนี้ย มันแทงได้นะผมแต่ว่ามันก็แค่ได้แค่แทงครับแต่คือสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกถ้าเราไปด่านสูงมันแทงไม่ได้นะผม แล้วก็มี stun นิดหน่อยนะผมมันไม่เก่งขนาดนั้น สิงโต เอ็ดนะผม คือถ้าเรียงลำดับการทำแท้งเนี่ย สิงโตก่อนนะผม แล้วก็ต่อมาก็เป็น กระดูกแล้วค่อยมาเป็นเอลิกก็ได้นะผม คือก่อน มันมีตัวที่ต้องทำหลายๆตัวแต่สิงโตเนี่ยไม่ต้องทองก็ได้ผมถ้าดาวม่วง2ดาวจริงๆดาว5ดาวทองยังเล่นได้ผมดาวทองที่แบบยังไม่ทำอะไรก็ยังเล่นได้เพราะมันมีมาตาเนาะ แล้วก็ ส่วนเอลิกเนี่ยมันต้องต่อคิวน้องมิเคล่านะผมกระดูกนี่เราต่อหลายคิวเลยนะผม แต่คือถ้าทำได้ก็ดีนะผมคิดว่ากลางเกมเนี่ย สิงโตเป็นแทงที่เก่งที่สุดแล้วนะผม แล้วก็ ต่อมาดาร์บี้แล้วพี่ผมให้ S นะผม ดาร์บี้เก่งยังไงนะผมดาร์บี้เนี่ย ผ่านด่านเนี่ยผ่านด่านได้นะผมถ้าเพื่อนคือ มันใบ้ 100% นะผมแล้วถ้าเรา combo กับบุ๊กเนี่ยถ้าบุ๊กใบ้ก่อนแล้ว skill ฝั่งตรงข้ามไม่ออกเนี่ยแล้วดาร์บี้ออก skill ต่อเนี่ย แล้วมีคนตายเนี่ย บุ๊กก็ skill ต่อนะผมแต่ถ้าเพื่อนเราตายดาร์บี้ skill ต่อนะผมคือมันก็สลับ skill กันไปเรื่อยๆนะผม มันทำให้ดาร์บี้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการเล่นนะผมคือใบ้5ตัวได้เนี่ยแต่เราอาจจะต้องกดบ่อยหน่อยคือมันมีโอกาสคือบุ๊กอะไม่100% นะผมแต่ดาร์บี้ 100% นะผม ซึ่งถ้าตัวที่โดนใบไม่ใช่ตัวสำคัญขนาดเนี้ย หมายถึงไม่โดนใบไม่ใช่ตัวสำคัญเนี่ย ไอ้สองตัวนี้มันก็ใบเรื่อยนะผมใบจน ตายหมดทีมนะผมแล้วมัน skill หมู่ทั้งคู่นะผมถ้าวางดีๆแต่คือต้องมีมากินะผมในการรวบออกมานะผม มากิอาจจะไม่ต้องดาวทองก็ได้นะผม เราต้องการแค่มารวบให้อยู่ด้วยกันนะ แล้วก็ คือโดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าเก่งนะผมคือเอามา combo ด้วยกันนะผม แล้วก็ตีบอสได้นะผมตีบอสค่อนข้างที่จะเก่ง มา combo กับคูลอยนะผมคือมีตัวมันอย่างเดียวมันไม่เก่งนะผมแต่ว่า คูลอยมันมี skill ที่เวลาตีตัวที่ติดพิษแล้วเนี่ย มันทำให้ คูลอยตีแรงขึ้น 30% นะผมซึ่งค่อนข้างดีนะผมเอามา combo ด้วยกันนะผม แล้วก็ต่อมาก็เป็น น้องลีฟนะผมลีฟเนี่ย ผมให้ A แล้วกันนะผม คือ แต่ถ้า late game อาจจะขึ้นมา S ก็ได้นะผมเพราะว่าพวก damage พวกนี้มันมี stun นะผมอย่างที่บอกว่าตัว stun มันดีนะผม แต่ผมให้ A เพราะว่า แรกๆเนี่ย stun ก็จริงแต่ว่า damage มันไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นผมคิดว่า ตัวข้างบนจัดจ้านกว่านะผม คือแล้วก็ ต่อให้มี stun มันก็ stun ไม่100%นะผมดาบี้มันใบ100%เนาะ คือถ้าเวลาใบ100%แล้วเนี่ย ถ้าตัวไม่ตีแรงเนี่ยมันไม่ได้ออก skill มันก็เท่านั้นนะผม ลีฟผมให้ S นะผมส่วนตัวผมชอบนะผม ถ้ามันยืมแบบตัว เทเลนหรือว่าลาเมียลนะผมมันล้างสถานะนะผมคือพอมันล้างสถานะแล้วมันถ้าคืออย่างเทเลนยังไม่เห็นชัดนะผมแต่ถ้าเป็นลาเมียลเนี่ย ถ้ายืนกับลีฟแล้ว มันล้างสถานะตลอดเวลาเนี่ยแล้วก็บวกกับพินนะผมมัน ไม่ตายนะผม มันเป็นถ้าจะเป็นอมตะนะผม คือข้อเสียของพวก assassin เนี่ยคือมันโดน stun แล้วมันนะผมมันตายนะผมแต่ถ้ามีลีฟเนี่ยมันล้างทุกสถานะนะผม แต่ ข้อเสียของลีฟก็คือมันมีต้องผมคิดว่าทำตัวอื่นดีกว่านะผมทำตัว damage ดีกว่าแล้ว ลีฟเนี่ยอาจจะทำ5 ดาว5 ดาวม่วงก็ได้ผมทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ทองแต่คิดว่าอยากทองนะผม แล้วก็มันไม่ได้ heal แบบมาร์กาเร็ตที่แบบ heal เรื่อยๆนะผมมันทำให้ฮีโร่ไม่ตายแต่ว่า ลีฟเนี่ยมันต้องรอไอ้ฟอร่าเนี่ยมันต้องรอ skill ออกนะผมมันถึง heal ทีเดียวปุ้ง แต่ทีเนี้ยพอมัน heal ช้าแล้วเนี่ยเพื่อนอาจจะตายมาก่อนนะผม แค่นี้เองแล้วแต่ว่ามันแล้วก็มี skill support ที่กึ่งอมตะนะผมแต่ว่าคืออมตะมันก็ ไม่ผมคิดว่าไม่ได้ดีเท่ามาร์กาเร็ตนะผมเพราะว่าถ้าสมมติเราโดน skill แบบ นัดเดียวแรงๆเนี่ย มันไม่เด้งนะผมมันตายเลยนะผมมันต้องค่อยเป็นแบบ damage ที่แบบตึ๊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 บแบบค่อยๆนะผมมันถึงไม่ตายนะผม เลยคิดว่าถ้าเทียบ skill อมตะเนี่ยผมคิดว่า น้องมาร์กาเร็ตดีกว่านะผมแล้วก็ แต่ฟอร่าความเทพของฟอร่าคือมันล้างสถานะทุกสถานะนะผม ที่มาร์กาเร็ตไม่มีนะผม แล้วก็มีโล่นะผมสะท้อนแต่สะท้อนในด่านแรงนะผมแต่ใช้เองก็กลางๆนะผม จริงๆถ้าลุยด่านไม่รู้สึกเลยแต่ถ้าเป็น guild war ก็อาจจะรู้สึกขึ้นมาบ้างนะผม โอเคผมถ้าวันนี้ก็คงจบกันแค่นี้ครับผม ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมก็ถ้า เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีความเห็นต่างไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ผมวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ